เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้คลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ ธีราทรเปิดสาเหตุที่แท้จริงเกิดอะไรขึ้นทีมชาติไทยถึงถล่มบรูไนไม่ขาดสาย โดยกันที่ทางควันหลงหลังเกมการแข่งขันฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 กลุ่ม A นัดแรกในคู่ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติบรูไนซึ่งกว่าที่ทางทีมชาติไทยจะมาได้ประตูที่ 4 และก็ 5 นั้น ต้องรอจนถึงช่วงท้ายเกม ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โดยทางธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทย เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ทัพช้างศึกยิงบรูไนได้เพียงแค่ 5 ประตู สาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าผู้รักษาประตูทีมชาติบรูไนโชว์ซูเปอร์เซฟมากเกินไปส่งผลให้ทีมชาติไทยทำสกอร์ได้เพียงแค่ 5 ประตูเท่านั้น ถือว่าเรานั้นเก็บ 3 แต้มไปตามเป้าหมาย และเกมนี้ถือเป็นเกมที่ยากเลยนะ เพราะเกมแรกของทัวร์นาเมนต์บรูไนก็เป็นทีมที่ดี และก็ต้องชื่นชมผู้รักษาประตูของเขากันอีกด้วย ที่สามารถหยุดการยิงของทีมชาติไทยได้หลายจังหวะในครั้งนี้ แต่การเก็บ 3 แต้มและก็ยิงได้ 5 ประตูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ อยากให้ทุกคนภูมิใจที่เรานั้นได้รับชัยชนะในเกมวันนี้ และพยายามทำผลงานตรงนี้ให้ดีต่อไปในเกมหน้า ซึ่งโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับทางฟิลิปปินส์ที่สนามมอธรรมศาสตร์สเตเดียมวันที่ 26 ธันวาคม เวลา 19:30 น.เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูข่าวจอมากันนี่ครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวกเวียดนาม หลังเห็นเวียดนามประเดิมนัดแรก AFF Cup ถล่มคู่แข่งยับเยินไม่แพ้ไทย เดี๋ยวกันนี้เราไปดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่ 1 กันก่อนก็แล้วกัน อยากเห็นเวียดนามพบกับไทยแลนด์เร็วๆจัง คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามแข็งแกร่งเกินไป ไทยแลนด์คงยากที่จะสู้เวียดนามได้จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาไม่มีคำจะบรรยายเวียดนามแข็งแกร่งกว่าและเป็นมืออาชีพกว่าขอให้โชคดีจากแฟนบอลลาวคอมเมนต์ต่อมาแมตช์นี้ลาวมีความกระตือรือร้นและทุ่มเทพยายามอย่างเต็มที่มากขอให้โชคดีในแมตช์หน้านะครับพี่ลาวคอมเมนต์ต่อมาผลลัพธ์นี้ได้รับการคาดหวังแต่ไม่ต้องเสียใจไปเพื่อนบ้านอย่างลาวผมเชื่อว่าฟุตบอลลาวนั้นจะพัฒนาขึ้นสักวันหนึ่งจะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากจากแฟนบอลมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์แกร่งสุดๆเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาแข็งแกร่งมากเลยขอแสดงความยินดีกับเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมนี้จะขย่ำทีมอื่นในทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นแชมป์และง่ายแค่นิดเดียวนะ คอมเมนต์ต่อมาไม่สามารถจะหยุดเวียดนามได้เลยนะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทีมแม้ว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลและยากลำบากจงพยายามและก็สู้ต่อไปในแต่ละนัดนะเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมารักลาวมากเลยนะเข้มแข็งเอาไว้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยทีมของฉันการเริ่มต้นที่ดีหวังว่าทีมลาวจะมีผลงานที่ดีในนัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเหมือนกับทางอาร์เจนตินา คอมเมนต์ต่อมาก่อนเกมนัดนี้รู้ผลแล้วและแน่นอนว่าเวียดนามอยู่ระดับที่สูงกว่าทีมลาวเป็นอย่างมากและชัยชนะนัดนี้ง่ายเกินไปสำหรับทีมเวียดนามขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยนะ ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร นี่ก็เป็นคอมเมนต์แฟนบอลที่ได้พูดถึงนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ฟอนตาเล่ปวดตัวแนวรุกใหม่ผนึกกำลังกับทางชนาธิปสงกระสินโดยคาวาซากิฟอนตาเล่ต้นสังกัดของชนาธิปสงกระสินแนวรุกทีมชาติไทยของเราเดินหน้าเสริมแกร่งอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ประกาศคว้าตัวไทเชมิยาจิโร่จากทางซังกันทสึมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการซึ่งทางคาวาซากิฟอนตาเล่นี้ประกาศยืนยันคว้าตัวไทเชมิยาชิโร่มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับทางซังกันทสึในครั้งนี้ โดยกองหน้าวัย2ปีรายนี้ถูกปล่อยไปค้าแข้งกับทางโทคุชิมะวอติชและก็ซังกันทสุใน2ฤดูกาลหลังสุดโดยยิงร่วมกันไปทั้งหมด15ประตูก่อนจะกลับมาพิสูจน์ตนเองกับทางต้นสังกัดที่แท้จริงกันอีกครั้งในฤดูกาล 2023 ในครั้งนี้นั่นครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ มาโน่วางแผนช้างศึกพัก1วันก่อนจะเตรียมดวลกับทางฟิลิปปินส์โดยกุนซือทัพช้างศึกให้ทีมพักไป1วันนะฮะก่อนที่จะเตรียมทีมในการดวลนัดต่อไปในศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยทางมาโน่ โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้เผยถึงการเตรียมทีมก่อนเกมต่อไปที่จะพบกับทางฟิลิปปินส์ในศึก AFF Mitsubishi Electric Cup รอบแบ่งกลุ่มหลังเดินทางถึงประเทศไทยเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาโดยมาโน่ได้เปิดเผยได้ว่าการเดินทางกลับของเราในวันนี้เจอปัญหา flight delay ทำให้นักเตะหลายคนอาจจะมีอาการล้าเราเลยพักการซ้อม1วันและหลังจากนั้นเราจะมาเตรียมตัวความพร้อมของนักกีฬากันหมดให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมต่อไป เราก็ติดตามการเล่นของคู่กัมพูชากับทางฟิลิปปินส์เช่นกันเห็นชัดเจนแล้วว่ากัมพูชาทำผลงานได้ดีเราเองก็พอมีข้อมูลของฟิลิปปินส์อยู่บ้างแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่สนุกอยากจะให้แฟนบอลเข้ามาเชียร์เราเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับเราก็มั่นใจว่าเราน่าสามารถทำได้3แต้มอย่างแน่นอนและเชื่อมั่นในทีมอยู่เสมอแน่นอนว่าทุกนักเตะทุกคนเนี่ยเล่นได้เต็มที่เพื่อประเทศชาติของเราการได้ยินเสียงเชียร์จากแฟนบอลจากข้างสนามจะช่วยเราได้เยอะมากยิ่งขึ้นสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมชาติไทยจะพบกับทางฟิลิปปินส์ในวันที่ 26 ธันวาคมเวลา 19 นาฬิกาณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในครั้งนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ BG งานเข้าเสียแล้ว อิกซานเจ็บหนักเอ็นสะบ้าเข่าขวาฉีกพักไปถึง 6 เดือนเลยนะ โดยภายหลังจากทางสมาคมฟุตบอลสิงคโปร์ออกมายืนยันนะว่าอิกซานฟันดี้ต้องถอนตัวจากการรับใช้ทีมชาติสิงคโปร์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2022 รายการ AFF Mitsubishi Electric Cup 2022 หลังได้รับอาการบาดเจ็บในเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยล่าสุดศูนย์หน้าตัวเก่งของสโมสร BG ปทุมได้รับการเข้าผ่าตัดหัวเข่าซึ่งเป็นจุดที่เอ็นสะบ้าเข่าขวาฉีกขาดโดยทีมแพทย์ระบุว่าต้องพักอย่างน้อย 6 เดือนถึงจะสามารถกลับมาสวมสตั๊ดลงสนามได้อีกครั้งทางนี้จากการบาดเจ็บดังกล่าวนี้ส่งผลให้ดาวเตะไว้สัปดาห์นี้ต้องปิดเทอมยาวและน่าจะหมดสิทธิ์ลงช่วยทัพเดอะแรบบิทลุยศึกไทยลีกเลกที่ 2 ที่จะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งในวันที่ 21 ถึง 22 มกราคมปีหน้าแน่นอนอยู่แล้ว สำหรับทางอิกซานฟันดี้นั้นลงช่วย BG ปทุมนะฮะตลอดช่วงเลกแรกรวมทุกรายการทั้งหมด 16 นัด ยิงไปถึง 9 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นอกจากนี้ยังลงเล่นในศึก AFC Champions League 2022 ไปทั้งหมด 7 เกม กระทุ้งไปถึง 3 ประตูเลยนะ ผมก็ขอให้โชคดีแล้วก็หายดีก็แล้วกันนะฮะจะได้กลับมาเล่นฟุตบอลกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ แฟนกิเลนลุ้นอานิเย่กับทางโจฮาน่าขับเคี่ยวกันเองเพื่อหนึ่งเดียวอยู่ตอนในเลกที่ 2 นี้ โดยการกลับมาของวิลเลียมพร็อพเนี่ยทำให้เป็นผู้เล่นรายที่ 4 ของแข้งต่างชาติในทีมเมืองทอง อย่างไรก็ตามคงจะต้องมีเพียงแค่แข้งนอก 3 คนเท่านั้นที่จะอยู่กับทีมต่อไปในเลกที่ 2 นี้ ซึ่งทำให้เวลานี้การเข้าแคมป์ที่กิเลนบัลเล่ทางฝั่งมาริโอยูรอฟสกี้กุนซือใหญ่ของทีมกำลังดูอยู่ว่าจะเลือกใครกันแน่ ระหว่างเฮนรี่อาร์ดิเย่หัวหอกล่ำบึก หรือว่าเอนริกโจฮาน่าปีกผิวสีของทีม ซึ่งทางมาริโอยูรอฟสกี้นั้นน่าจะต้องตัดสินใจ เพราะคงต้องเอา 3 ผู้เล่นต่างชาติมาใช้ในเลกที่ 2 นี้ หลังมีลูคัสโรชา และก็วินเรนพอฟในส่วนของแข้งนอก และแข้งเอเชียคือซาดอร์มิซาเยฟ ซึ่งจะมีการประเมินในเร็ววันนี้สำหรับทางเฮนรี่อาร์ดิเย่ดาวยิงเจ้าของสถิติสุดโหดผ่านการเล่นฟุตบอลมาอย่างโชคโชนในลีกยุโรปนะฮะ นอกจากนี้ยังเคยย้ายมาเล่นในเอเชียครั้งหนึ่งกับทางซูวอน FC ในลีกสูงสุดของเกาหลีใต้เมื่อปี 2019 และที่สำคัญเขามีดีกรีเป็นทีมชาติเอสโตเนียชุดปัจจุบันที่ลงเล่นไปแล้วถึง 70 นัด ส่วนผลงานกับทางต้นสังกัดล่าสุดอย่างทาง ไพเดลินนามิสคอสในลีกบ้านเกิดถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวซัดไปมากถึง 44 ประตูในระหว่างปี 2020 ถึง 2021 ส่วนด้านทางเอริกโจฮาน่าได้เคยผ่านการค้าแข่งกับทางแมทเช ยูไนเต็ดทีมในบ้านเกิดประเทศเคนยามาแล้ว และหลายสโมสรในยุโรปด้วย ทั้งวาซารุย บรอมมา พอชคาน่า และก็เจซอนดราในลีกสวีเดน รวมถึงสโมสรล่าสุดอย่างทาง SK เบเวเรนในลีกรองของเบลเยียมขณะเดียวกันนะฮะยังผ่านการติดทีมชาติเคนยาชุดใหญ่มาแล้ว ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบันลงสนามไปทั้งสิ้น 36 เกม ยิงได้ 4 ประตู ในรายการใหญ่อย่างทางแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและก็ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ